ศูนย์สี่ห้าสองเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะตอม ศูนย์สี่ห้าสอง ครับ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะส่ง หรือแสน
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะศูนย์สี่ห้าห้าเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงสิริพามค่ะศูนย์สี่ห้าห้าค่ะ ไม่มีอะไรน้อยไป ไม่มีอะไรที่เธอนั้นมีอยู่ ที่ไม่เพียงพอ อะไรที่เธอให้มา อะไรที่เธอนั้นทำ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะศูนย์สี่ห้าหกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อทีม ชื่อจริงชื่อภูเบศร อัฏฐารุณวงศ์ครับ หมายเลข ศูนย์สี่ห้าหก ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สิบห้า ปีครับ
ครับ เรียนอยู่ชั้น
ม สี่ ขึ้นขึ้นม สี่ ครับ
โรงเรียน
ศูนย์กุหลาบวิทยาลัยสระบุรีครับ
ตื่นเต้นไหม
ครับ
เหมือนจะยืนเคารพธงชาติเลยลูกเอ้ยเออสบายสบายหายใจลึกๆลึกอีกลึกอีกลึกอีก
สะบัด เออเอออย่างนี้ชอบ แล้วเราก็จะมีอีกท่าหนึ่งวันนี้ Shake it, I shake it, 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 shake it.
มา
มามามา
หนุ่มน้อย
เพราะที่ผ่านมา น้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม
แนวไหนกันแน่เนี่ย
ก็หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ท่านี้มันเป็นท่าของใครเหรอ เนี่ยมันเป็นท่าของใครอ่ะที่อยากรู้
ชื่อวิทยวัฒน์เหล่าอันครับชื่อเป้ครับ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าหากเธอบอกไม่เหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้าง
มีเสียงเฟดไง
เหมือนนั่งรถไฟผ่าน
มา
ศูนย์สี่ห้าแปดเชิญค่ะ
จำเพลงทำได้หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริพรประภาศรีเชียงสา ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ รหัส ศูนย์สี่ห้าแปด ค่ะ
ศูนย์สี่ห้าแปด
อยู่ใกล้กันอีกวันไว้ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย สั่งหัวใจให้มันเฉยไม่รู้ต้องทำยังไง ใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะศูนย์สี่ห้าเก้าเชิญค่ะ
สวัสดีครับ พัฒพรพิพัฒน์พัฒนาเศรษฐานนท์ครับ สองสามศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้าเก้าครับ
อายุ
อายุ สิบห้า ปีครับ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด
ลองไม่เอามือจับท้องสิลูก
แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนแปลงเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
เอาเพลงเต้นๆดิเร็วๆกว่านี้มีไหมเพลงสนุกสนุก
อายุเท่าไหร่
ขอกิน
โอ้ลูก
เก็บเพลงนี้ไว้ตรงที่เล็กๆในใจ เก็บให้นานๆอย่าให้ทางลบเลือนไป เมื่อเธอเหงา ไม่เหลือใคร โปรดรู้ว่าเธอนั้นยังมีฉัน อยู่ตรงนั้นเสมอตรงที่ลึกๆในใจ ความห่างไกลไม่มีความหมายใดๆ แค่เอามือขวา แนบอกซ้าย ได้ยินไหม นี่คือเพลงของหัวใจของเรา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์สองเก้าเจ็ดเชิญค่ะ
ศูนย์สองเก้าเจ็ดค่ะสัสลักษณ์บุญโรจน์ค่ะ ลูกน้ำค่ะ ชูวับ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  ชูวับชูวับโว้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 ชูวับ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 โว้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 ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั้นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นคนดีสถิตอยู่ที่กลางดวงใจเรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดรักที่ฉันจะรัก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 ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว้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 
ต้องต้องให้ลองแบบไม่มีไม่มีอูคูเลเล่
อ่ะ
ต้องไม่มี
ปลดอาวุธครับ
เอาไหมพี่เลยพี่จะเอากลับบ้าน
น่ารักขอบ
น่ารักอ่ะ โอ้ย
สายขาด
ใช่ค่ะ
ขาด อ่ะ
คนเราไม่มีโอกาสที่สองกันได้บ่อยลอยมาเดียวเดียวก็ผ่านไปแล้ว คนเราไม่มีโอกาสจะให้แก่ตัวบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง no no รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว
น้อง
ลูกน้
ำลูกน้ำก็ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ว่าว่า จากทักษะที่ เล่นเครื่องดนตรีเป็นอ่ะมันก็เลยมาช่วยเรื่องเรื่องร้องของหนูให้มัน จังหวะมันแม่นคมชัดอะไรเงี้ยเออ ก็ฝึกต่อไปอ่ะมันจะเป็นทักษะที่เอื้อกันต่อการร้องด้วยดีดี แต่ว่าถามว่ายังจะเลือกไหมยังไม่เลือกเพราะว่ายังไม่มีเขาเรียก ยังไม่มีลูกทีเด็ดที่จะชนะใจกรรมการให้อึ้งได้ค่ะ โอเคสู้ต่อไป ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ยึดเลยยึดยึดยึด
หน้าเสียเลยจะร้องไห้
ร้องไม่ได้ยึดขอบคุณค่ะ
ศูนย์สี่หนึ่งสองเชิญค่ะ
ง่ายง่ายเล่นง่าย
สวัสดีค่ะ ชื่อโปยเซียนค่ะ หมายเลขศูนย์สี่หนึ่งสองค่ะ
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุก
สิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ขอเพลงสากลนะครับ
I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I would hold back again this passion inside. I can't run for myself. There's nowhere to hold. Who don't make me close one more door. I don't wanna ask anymore. Stay in my eyes, if you there, must stay my till you there. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
ลูกทุ่งค่ะ
มีเพลงแนะนำไหม
ขอสนุกนะคะ เอาสดใส
อ่าขอลูกทุ่งสนุกสนุก
วัยหนูนะคะอืม
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันในหน้าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี มาออดอ้อนซอ
อ๋อ
ทำสนอนนางมี
โอเคขอบคุณครับ
ผิดเนื้อผิดเนื้อไม่เห็นไม่เห็น
หมดหมด เมม
ไปไปไปทำมาออดอ้อซอเลยคือแบบข้ามไปเลยอ่ะ
เมม เต็มแล้ว เต็มแล้ว พี่พูดมีอะไรแนะนำเรื่องการร้องไหมครับ
น้องเสียงแหบอย่างนี้เป็นปกติป่ะ
ก็ปกติแหบค่ะแต่ว่าไม่แหบเท่านี้
อ่าแปลว่าใช้ผิดลูก
ค่ะ
ไม่ใช้
ตื่น
นะ
ตื่นเต้นด้วยหรือเปล่า เวลาตื่นเต้นผมชอบเสียงแหบ
บางทีมีพี่แต่ว่า
มีฮะ
น้องเขาไป ไม่รู้นะเรียนบางทีเรียนเรียนไม่เหมือนกันเรียนเส้นเสียงตรงเนี้ยแต่เสียงที่น้องเขาใช้นะตามหลักที่ของฮาเรียนเนี่ยนะฮะมันไปปลิ้นไงมันไปทำมันไป
ใช้เสียงผิดใช่ไหม
โหนไอ้ตัว เส้นเสียงเนี่ย จนมันทำให้มันแตก คือเส้นเสียงเราจะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นคู่อย่างนี้ แต่พอเรามันแล้วมันเป็นลมออกมาพอเป็นลมออกมามากๆเนี่ยเวลาเราสูงมากมันจะมันจะมันจะ มีลมที่ออกมาที่มันฟึบออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เสียงแหบเหมือนมันโดนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยแหบ ทีนี้ต้องใช้ถูก ต้องใช้ให้เป็น แล้วมันจะดีขึ้นเพราะว่ามีอยู่แล้วแต่จริงๆบางคนก็มีมีแล้วเป็นเสน่ห์แต่เรื่องของเรื่องคืออันนี้มันแหบแหบเพราะว่า แต่เป็นไปได้หลายอย่าง
แหบเหมือนร่างกายไม่สมบูรณ์ ใช่ไหม
หรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันแหบอยู่แล้วเป็นปกติ
ก็อย่างนี้ <laughs> เสียงก็ไม่ไม่ได้เป็นคนเสียงใสอะค่ะ
อืม
ก็เสียง
อืมพูดเขาก็แหบ
อาจจะแบบตั้งคีย์สูงเกินไปด้วยตื่นเต้นค่ะ
อืม แต่จริงๆเขาร้องถึงเขาร้องถึงแหละไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะต้องแบบ เอื้อนให้ถูกอะมันจะได้ไม่ไม่ปลิ้นตรงตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ดีค่ะโดยรวมที่ว่าร้องดีเสียงดีแล้วก็ เลือกเลือกเพลงก็ดีแล้วก็ ไม่แบบไม่เร่งไม่เร่งตัวเองไม่เร่งแล้วก็ร้องไปได้เรื่อยๆดี
แต่ยัง <coughs> ยังไม่มีจุดเด่น กระแทกใจ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญค่ะศูนย์สี่หกหกเชิญค่ะ
เวลาเรียน e speech เราต้องร้องอย่างไรบ้าง เรียนตรงเนี้ยมันส่องไปในคอเลยนะ ทรมานอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าใจยังพูดตรง
สวัสดีค่ะ สองสามศูนย์สี่ศูนย์สี่หกหกค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตราทองแถมค่ะ ชื่อเล่นโบค่ะ
คนโตจอวอ อย่าท้ออย่าเศร้าอย่าเหงา เหนื่อยก็ทนเอา บ้านเรามีคนเฝ้ารอ สวมใจนักสู้แข็งแรงไม่มีวันงอ
ขอบคุณค่ะ
สัก
เชิญค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เชิญค่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ ภัทราพรเพ็งมูลใบเฟิร์นค่ะ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากจะทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สี่เจ็ดสองเชิญค่ะ
ชอบสีม่วงใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคะแนนนางสาวอธิมาบุตรศรีชา ศูนย์สี่เจ็ดสอง ค่ะค่ะสำหรับเพลงที่จะมาร้องเอ่อเสียใจได้ยินไหมของท่อนฮุกนะคะ
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็ใครเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังก็มันเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสี
ยใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักและเกินรักจนไม่มี
เปลี่ยนเพลงสิคะ
โชว์ขิมเลยไหมตีโชว์เลยไหม
เอาอะไรมาโชว์คะ
อันนี้คืออะไรครับ
ขิม
ถือมาแล้วมาแสดงหน่อย
ขอ ขอสุดท้ายได้ไหมคะ
เนี่ยแหละค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาละค่ะ อยากร้องเพลงเร็ว
อยากดูตีขิมมากกว่า
เพลงครูนะคะ เพลงแป๊ะค่ะ
โอเค อ่า
กูบุรีอยู่ไหน
อ่าสุดท้ายเตรียมเพลงเร็วมาร้องเลย
น้องแนนเป็นลูกสาวกบจบชั้นป .หก โรงเรียนมหาไทยคุณแม่ขายรถขายบ้านส่งแนนเข้ามา Academy แฟนตาเชียแนนสวยแนนรัดแนนเด่นคนมาสวยทำอะไรก็เด่นก็เลยถูก
อ๋ออยู่มหาไทยอยู่มหาไทย
present ให้เป็นดาว Academy แฟนตาเชียค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
หาจังหวะให้น้องเจอแต่เข้ามาที่พี่ช่วยไม่ได้
เด็กที่เตรียมไว้